โดดหยุมกินเลย โอ้ เต็มปากเต็มคำ เฮ็ด เฮ็ด หยุม หยุม
โย่ นี่ เป็นไผนี่มาถ่ายน่ะ เอาเลย
เออ
เป็นไผนี่น่ะ
เออ อย่า จือบ้าบ่ กูขอถ่ายคลิปแหน่ก็บ่ได้บ่นี่ โอ้ เป็นจังได๋วัยรุ่น สิไปไสนี่
ไปกินหมากขี้เม็ก
ไปกินหมากขี้เม็กมื้อนี้ ไป ไป อยู่ไสนี่
ตามมา ตามมา
เออ โอ้ โต วัยรุ่นหลายอีหลีนี่ ไสหมากขี้เม็กอยู่พู้นบ่
เออ หมากขี้เม็ก
ป้อ พี่น้อง หมากขี้เม็กขาวเหลื่อมมาลาดอยู่ อะไร ถ่ากันนะแม่นน่ะ
ไปติ อยู่
ภาษาลาวเทิง สูนี่ตั้งหาแต่แนวเฮ็ดอันนี้เนาะ โอเค โอเค
เร็วๆ เร็วๆ โก้ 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 นี่มันขาวเลยนี่
อะไร เฮ็ดหยังน่ะ
บอลเบรก
ฮะ
เฮ็ดปลาข่อโทษ
ปลาข่อนี่ใช่อีกเลย
นี่ นี่ นี่
นี่ลงนี่ นี่
ปลาข่อนี่สิแล่นได้ บ่ได้มีตีน โอ้ เว้าไปเลย
น้ำขุ่นเลยโทษ
ตายแล้ว กินน้ำก็ได้กินอันนี้
เฮ็ด สด สด
เสียบสดเด้อจ้า
น้ำหอม น้ำหอม
กินน้ำนะ
นี่เนาะ
ไป ไป ไปกินหมากขี้เม็กนะไป
ไป เนาะ อยากให้เขาติดยามา
นี่คือยามา หมากขี้เม็ก โอ้ บ่เห็นตัวที่เด้อ ปีนเด้อ นั่งมากินเด้อ
ไปกินมา
กินมานี่
กินหมากขี้เม็กบ่ฮะ
เออ
โอ้
นี่กำลังมันนี่
กำลังมัน กำลังมัน
โอ้ ได้เห็ดปวกอีกบ่นี่
ถ่าย ถ่าย
ปอโต
ให้เจ้าโลดเด้อ ให้เจ้าโลด ให้เจ้าโลด
โอ้ย โอ้ย สู่มันฟอด เบิ่ง เบิ่งหมากขี้เม็กนะ
แซ่บได้ แซ่บได้
ขี้เลยยัง
ให้เจ้าโลด ให้เจ้าโลด
กิน กิน กิน
กิน กิน กิน
กินแล้ว กินแล้ว อิ่มแล้ว
เอาใส่ปากเลยนี่
ใส่ปากเลย
โอ้ มันก็ โอ้ มันม่วม
ดู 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 ดู
อย่าญาติกัน อย่าญาติกัน
อร่อย
อร่อย
ปอเหี่ยเบิดแล้วบักพุด ปอหมากขี้เม็กหลายอีหลี ผ้าถือกันได้ โดดหยุมกินเลย โอ้ เต็มปากเต็มคำ เฮ็ด เฮ็ด หยุม หยุม
นี่ของฟรีบ่มีในโลกแล้ว
เอาเฮ็ด ม่วม ม่วม
ของฟรีนี่บ่มีในโลกนะ
เฮ็ด เออ ปอหมากขี้เม็กหลายอีหลีพี่น้องผู้
อันนี้ก็เป็นยามาเนาะ
จะบอก
ยามาไอ้เชงเลย
นี่
มันบ่แม่น
เด้อ หมากนี่สามารถออก
ไปมาเอาตัวนี้นี่ ปอหลายอีหลีนี่
หลายบ่ หลายบ่
นี่
แตนนะ แตนนะ
บ่มีดอกฮังแตน มีแต่ฮัง
ไปหยุมมาขึ้นหลายๆ นะ
หยุม หยุม หยุม
หยุม หยุม เอาลงมากินหลายๆ นี่ หยุม ปอ
เบิ่ง
บ่แซ่บตัวนี้
ยุม
ไปหากินหมากหว้าดีกว่า
แตนตอด โย่ นี่ เป็นไผเนี่ยมาถ่ายน่ะ เอาเลย
เออ
เป็นไผเนี่ย
เออ อย่า จุบ้าบ่ กูขอถ่ายคลิปแหน่ก็บ่ได้บ่นี่ เออ ตายเห็นบ่ โอ้ สมน้ำหน้าแน่ เป็นจังได๋บาดนี้ ปอ ชุเหลอบาดนี้ ชุเมากาวบ่ โอ้ บักขี้เม็กเหี่ยเบิด บักขี้เม็ก จุเด็กน้อยนี่ โอ้ย
เป็นไผนี่น่ะ ย่างตามมายังอยู่นั่นติ
สูไปไสเดี๋ยวนี้น่ะ